สวัสดีครับมาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายนี้จะเป็น2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างนะรูดขึ้นลง24ตัวนะครับสัปดาห์นี้ได้ลงหุ้นรอบบ่ายให้3วันนะครับส่วนท่านใดจะตามทุกวันก็ อันนี้ว่าผมไม่ได้นะครับแบ่งปันกันไปครับในไลน์กลุ่มปีละ600บาทครับใช่ครับปีละ600บาทครับตามกันได้ทุกวันทั้งปีครับ240กว่าวันทั้ง4หุ้นครับ มันมีนิเคจีนฮั่งเดี๋ยวดูกันกลางๆคลิปนะครับ ว่าเบิ้ลทบอะไรยังไงนะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับเลขของวันอังคารคือเลข31นะครับคำว่ารูดขึ้นลง24ตัวคือเอา31ตั้งนะครับบวก24ได้55นะครับ แล้วก็31ตั้งลบ24ได้07จะเป็นเลขครบทั้งหมดนะครับส่วนจิ้มจริงบางท่านจะตัดทิ้งบ้างก็ได้ตัดทิ้งไงครับอย่างเช่นเมื่อวันจันทร์เป็นเลข48นะครับนี่ครับมองเห็นนะครับหุ้นรอบบ่ายนะครับ ผลลงแล้วเลข48นะครับ เนี่ยนะครับ4 48นะครับ48คือ24ถึง48ถึง72นะครับ ตอนจิ้มจริงถ้าจะตัดทิ้งก็คือถูกจีนครับเบิ้ลรอบแรกมาแล้วก็มาถูกจีนนะครับแล้วก็ ถูกมาหลายวันหุ้นรอบบ่ายจะถูกค่อนข้างบ่อยครับผิดน้อยครับ วันที่หลุดแนะนำว่าหยุดก่อนครับหยุด1วันก่อนแล้วค่อยช่วงที่มันเข้าจัด 2-3 วันเสียงก็ค่อยมาอัดเอาช่วงนี้เอาครับเพราะว่าถ้าไปอัดวันที่สมมติมันหลุดไปอัดวันที่หลุดมันก็คือ เสียทุนฟรีๆเปล่าๆไปไม่เกิดประโยชน์ครับอัดช่วงที่มันเดินดีกว่าครับเพราะว่าปีนึงค่อนข้างนานไม่ต้องรีบร้อนมากครับ ส่วนมันมี 2-3 รอบก็ต้องเบิ้ลทบลักษณะนี้นะครับ ถูกรอบแรกคือหยุดนะครับ หรือจะตามต่อก็ได้นะครับเพราะในสัปดาห์หนึ่งมันถูกหลายรอบเหมือนกันนะครับ ถ้ารอบแรกไม่ถูกก็ต้องเบิ้ลทบมาลักษณะนี้นะครับและหลายท่านพอเข้าใจนะครับลองไปบวกลบดูตามนี้เองนะครับแล้วก็ท่านที่แทงในเว็บผู้จ่าย94 95นะครับก็จะถูกตรงนี้ได้เยอะกว่านี้นะครับอ๋ออันนี้เป็นไลน์ ID ผมนะครับท่านใดจะทักทายพูดคุยทักได้นะครับ แล้วก็มาเดินครับแนะนำหุ้น1ชุดนะครับตัวละบาท2บาทควรจะมีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ เหตุผลคือยังไงมันก็ต้องมีวันที่มันหลุดครับ หรือแม้กระทั่งในแต่ละวันมันก็ต้องมีเช่นหลุดรอบแรกเนี่ยก็ต้องเบิ้ลทบมารอบ2แบบนี้นะครับ ส่วนถ้าหลุดก็มาเดิมครับแนะนำปลอดภัยที่สุดหยุดก่อนครับวันหนึ่งรอเลขมันเข้าแล้วค่อยตามอัดเอาครับ จะปลอดภัยที่สุดครับเพราะว่าในปีหนึ่ง240เป็นต้นปีถึงปลายปีไม่ต้องรีบร้อนครับ โอเคนะครับผมจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับแล้วมาลุ้นผลหุ้นรอบบ่ายของวันอังคารกันนะครับ